ซิมเน็ตรายปี การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่สะดวกและประหยัด ในยุคดิจิทัลปัจจุบัน การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการดำเนินชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน การสื่อสาร หรือความบันเทิง การมีอินเทอร์เน็ตที่เสถียรและคุ้มค่า จึงเป็นสิ่งที่ผู้ใช้หลายคนมองหา หนึ่งในตัวเลือกที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว คือซิมเน็ตรายปี ซึ่งมีข้อดีหลากหลายที่น่าสนใจ ความหมายของซิมเน็ตรายปี ซิมเน็ตรายปีคือซิมการ์ดที่มาพร้อมกับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่ใช้ได้นานถึง 1 ปี โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเติมเงิน หรือการจ่ายค่าบริการรายเดือน ซึ่งเป็นตัวเลือกที่สะดวกสำหรับผู้ที่ต้องการความแน่นอนในเรื่องค่าใช้จ่าย และการใช้งานอินเทอร์เน็ต ข้อดีของซิมเน็ตรายปี 1. ความสะดวกสบาย ซิมเน็ตรายปีช่วยลดความยุ่งยากในการเติมเงิน หรือจ่ายค่าบริการรายเดือน ผู้ใช้สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ต่อเนื่อง ตลอดทั้งปี โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการหมดอายุของแพ็กเกจ 2. ประหยัดค่าใช้จ่าย เมื่อคำนวณราคาในระยะยาว ซิมเน็ตรายปีมักจะมีราคาที่คุ้มค่ากว่าแพ็กเกจรายเดือน ผู้ใช้สามารถประหยัดเงินได้ในระยะยาว โดยเฉพาะถ้าเปรียบเทียบกับการจ่ายเงินเดือนละหลายๆครั้ง 3. การใช้งานที่ยืดหยุ่น ซิมเน็ตรายปีมักมาพร้อมกับปริมาณ Data ที่เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการท่องเว็บ โซเชียลมีเดีย หรือการรับชมวิดีโอ ผู้ใช้สามารถใช้งานได้อย่างอิสระ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่ผู้ใช้เลือก บางแพ็กเกจอาจไม่ได้มีการจำกัด Data แต่มีการจำกัดความเร็วอินเทอร์เน็ต หรือบางแพ็กเกจจำกัดความเร็วอินเทอร์เน็ต จำกัด Data เมื่อใช้ครบกำหนดในแต่ละเดือน ความเร็วจะลดลงเป็นต้น อยู่ที่เงื่อนไขของแพ็กเกจนั้นๆ 4. ความเหมาะสมสำหรับการเดินทาง สำหรับผู้ที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ซิมเน็ตรายปีเป็นตัวเลือกที่ดี เนื่องจากไม่ต้องคอยเปลี่ยนซิม หรือแพ็กเกจในแต่ละที่ที่ไป ซึ่งช่วยลดความยุ่งยาก และทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณผู้ชมสนใจหาซื้อซิมเน็ตรายปี พิกัดอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์ได้นะครับ วิธีเลือกซิมเน็ตรายปีที่เหมาะสม 1. ตรวจสอบปริมาณ Data ควรเลือกซิมที่มีปริมาณ Data ที่เพียงพอต่อการใช้งานของคุณในแต่ละเดือน รวมถึงเงื่อนไขการใช้งาน เช่น ความเร็วในการเชื่อมต่อหลังจากใช้ Data หมด 2. เปรียบเทียบราคาและโปรโมชั่น แต่ละผู้ให้บริการมักจะมีโปรโมชั่นและราคาแตกต่างกัน ควรเปรียบเทียบให้ละเอียดเพื่อเลือกสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด 3. ตรวจสอบความควบคุมของสัญญาณ ควรเลือกซิมจากผู้ให้บริการที่มีความควบคุมของสัญญาณในพื้นที่ที่คุณใช้งานบ่อยๆ เพื่อให้มั่นใจว่าจะได้รับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เสถียร 4. อ่านรีวิวและความคิดเห็น การศึกษาประสบการณ์จากผู้ใช้คนอื่นๆ สามารถช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และเลือกซิมที่ตรงกับความต้องการของคุณ ซิมเน็ตรายปีเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบาย และประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ด้วยข้อดีมากมาย เช่น ความสะดวกสบาย การประหยัดค่าใช้จ่าย และการใช้งานที่ยืดหยุ่น การเลือกซิมเน็ตรายปีที่เหมาะสมกับการใช้งานของคุณ จะช่วยให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็นไปอย่างราบรื่น และไม่มีความกังวลในเรื่องค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ถ้าคุณผู้ชมสนใจซิมเน็ตรายปี พิกัดอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์นะครับ แปะพิกัดไว้ให้แล้ว สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและสั่งซื้อกันได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ